นะครับผมรบกวนมาข้างหลังครับเออ
แต่คุณนัทนี่บอกเลยนะฮะทุกคนก็รู้ว่าเขาหุ่นแซ่บมากๆเราจะได้เห็นบนเวทีนี้ไหมฮะ
โอ้อยากเห็นนะครับ
ทำไงดีฮะ
เดี๋ยวต้องเพิ่มบทด่วนแล้วฮะตอนนี้ฮะ
อ่าผมว่าโชว์ตอนนี้เลยดีกว่าครับผม สังเกตไหมว่าอะไร
ออฟออฟขัดตลอดเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ออฟแบบว่านี่ส่วนตัวหรือเปล่าอะไรเอากลับไปเล่นที่อื่นไหม ออฟมีปัญหาอะไรกูปะเนี่ย มีปัญหาอะไรกับฉันบ้างฮะคุณ
ไม่มีนี่เอาไง
สังเกตไหมว่านักแสดงบนเวทีแห่งนี้มาจากเวทีการแข่งขันร้องเพลงระดับประเทศทั้งนั้นนะไม่ว่าจะเป็น เอ เอฟ
อ่า
หรือ The Star
อ่า
มีคนหนึ่งครับที่มาจากเวทีการแข่งขันระดับประเทศเช่นเดียวกันและเป็นเวทีการแข่งขันระดับตำนานสยามกลการรุ่นแรก
โอ้โห
รัดเกล้าอมรเดช พี่ครับผมเปิดตัวพี่อย่างนี้พี่จะไม่ด่าผมเหมือนป้าแย้มใช่ไหมครับผมไม่ด่าครับ
ไม่ด่าค่ะ
นะฮะ
เคพี เอ็น ต้องคานเข่าเข้ามาหานะ เพราะรุ่นหนักกว่า
คือสยาม
เค พี เอ็น อีกนะ
สยามกลการเนี่ยก่อนจะเป็น เค พี เอ็น แต่ว่าแก้ข่าวนิดนึงไม่ใช่รุ่นแรกนะคะ
อ๋อรุ่นรุ่นไหนครับ สามไม่ไม่น่าเกินสาม
แต่ว่าคือว่าเข้าประกวดอายุน้อยมากยังเรียนอยู่ค่ะค่ะ
อ๋อ ครับ รับบทรับบทเป็นแม่นง
เป็นแม่นมค่ะ
อ่าฮะแม่นงนางเป็นยังไงอ่ะ
ก็เลี้ยงดูพระเอกมาด้วยตัวลำพังนะคะ ตัวเองคนเดียวเลย
อ๋อ single mom
yes
yeah
ค่ะ แล้วก็เลยเพราะฉะนั้นก็มีความเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ในตัว ก็จะเป็นผู้หญิงแกร่งคนหนึ่ง
อ่ะ
มีความ เฉียบขาด
อ่าฮะ
แล้วก็ดีใจที่ลูกจะมีวันนี้ที่ลูกจะได้แต่งงาน
สนับสนุนให้ลูกได้แต่งงานกับคนที่รัก
ใช่ เพราะว่าเขาจะได้โตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความรับผิดชอบสักทีหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าก็มีอุปสรรค
อุปสรรคเหรอครับ
ชิ้นใหญ่มาก
อู้ชิ้นเบลเลอร์เลยชิ้นเบลเลอร์เลยอุปสรรคนี้ชิ้นเบลเลอร์เลย
และมีตบใครด่าใครเหมือนป้าแย้มไหมฮะ
คงต้องดูกันไป
เนี่ยจะตบพิธีกร ไอ้แย้มบอกไง
ผมผมว่าก่อนที่จะตบใครแบบไปแย้มผมว่าสองคุณไปตบกันก่อนดีกว่าครับ
ขอเคลียร์หน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่าเออ
ไม่สบายใจเลยอ่ะ อ่ะนอกจากจะมีเอ่อเดอะสตาร์มี เอ เอฟ มีสยามกลการแล้วนะฮะก็มีหนึ่งเวที
สยาม
The Voice The Voice
ออกเสียงออกเสียงแล้วจำชื่อรายการไม่ได้เลย
The Voice
The Boy
คุณหญิงนุ้ยโอเคไหมฮะ The Voice
เออเออ ครูกฤษ The Voice นั่นเองสวัสดีครับคุณกฤษครับ
คุณครู คุณครู
ที่จริงครูกิตก็มีมีมีผลงานมีเขาเรียกประสบการณ์ทางการร้องเพลงมาสูงนะในแบบ musical นะฮะเป็นยังไงบ้างรับบทเป็นมาเฟีย
ก็นั่นแหละครับ
เสียงใหญ่มากเลยนะผมนึกว่าคุยกับสมบัติเมธานีอยู่
อย่าให้ร้องเพลงนะ
ทำไม
จริงๆรับภาคหนัก
สันติรุ่นเพ เก่าไปไหมวะ
อ่าฮะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เป็นยังไงบ้างครับกับ musical เรื่องนี้รับบทอะไรยังไง
ก็ถือได้ว่าเป็น musical เรื่องแรกนะครับที่เล่นที่รัชดาลัยด้วยนะครับ
ครับผม
ก็รับบทเป็นคุณพ่อของของดานะครับ ผมเป็นเป็นมาเฟีย
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ห่วงลูกสาวครับ แล้วก็เห็นว่าคนไหนที่มันไม่เหมาะสมกับลูกสาวนั่นนะครับ
เออ inner เข้ามาเต็มนะอ่าใครที่มันเหมาะสมเราก็จะกีดกัน
inner inner
สุดชีวิตครับ
กัดขวางมัน
ขวางมันที่สุด
ครับผมกลัวแล้วครับผม
นอกจากจะแสดงแล้วเป็นคุณครูด้วยของนักแสดงทุกคนใช่ไหมฮะ
ต้องถอย อ่า
สิ่งนี้คือความปวดหัวของผมครับ
<laughs> ถ้าเปรียบเทียบที่ความเจ็บปวดมีหนึ่งถึงสิบคะแนนอยู่ที่
เก้าจุดเก้า ครับ
<laughs>
โอ้โห
อ่าอ่า
แต่โชคดีนะฮะที่มีคุณยายาหญิงคุณออฟคุณพัดชาคั่นไว้ถ้าหนูยืนกับคุณครู
และ ทำไมครับ
เหมือนแสวงหาพระไตรปิฎกไงไม่รู้นะมีแห้งเจียกับสวยเจ๋ง
อย่างนี้
หาพระมหาซังจัง ได้เลยฮะคุณ
ผิดเรื่องไหมครับ
พี่พี่เรื่องเรื่องนิดหน่อย
ฮะ
ผิดเรื่องไหมครับ
เออเออ
ผิดเรื่องไหมฮะ
ครูกฤษนี่เก่งเรื่องโอเปร่าใช่ป่ะ
ครับเป็นเรื่อง
ได้เรื่องโอเปร่าในในเรื่องนี้มีโอกาสได้โชว์น้ำเสียงแบบโอเปร่าบ้างไหม
แน่นอนครับได้ฟังกันแน่นอนครับ
เฮ้ย example for us
โอ้โห
เหรอเออ
อะไรนะคะขออีกรอบ
ขออีกทีหนึ่ง
เออ ตัวอย่างให้ข้าพเจ้าหน่อยให้พวกเราหน่อยโอเคเออลอง
เอาเพลงเบาๆกันนะครับเป็นเพลงกล่อมลูกกล่อมน้องนอน
เบาๆครับ อ๋อกลุ่มน้องเพลงเตรียมตัวหลับเลยครับ
ยัง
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 อย่างนี้ก็เล่นเหรอ
เล็กๆน้อยๆก็เอาอ่ะห้าบาทสิบบาท
ได้ไม่ได้ไม่ว่ากัน
ทำไมต้องมีคนขัดคิวผมตลอดเวลา
หนึ่งเฮ้ยนับเป็นเล่นไล่ไล่ไล่จับเลยหนึ่งสองสามไม่ได้สามสี่
โอ้
เขาเรียกตามใครบ้างคะเนี่ย
นี่กล่อมลูกนะ
เออ
กล่อมลูก
นี่เอาจริงไปข้างบ้านเคลี้ยงขวดนุ้ยถือว่าขอละกันครูสงสารคนที่จะต้องมาเก็บไม้แล้วไปเช็ดด้วยอะค่ะ
ลูกครับ
คุณนุ้ยคุณนุ้ยเก่งเรื่องการรับประทานวัสดุสกปรกใช่ไหมครับผม
ก็ฝึกไว้ก่อน
ก็พวกบิ๊กบงบิ๊กไบค์อะไรอย่างเงี้ยเอ
เออ
อเอาล่ะมาถึงคนต่อไปซึ่งถือว่าเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นมากเธอมีความสามารถทางการแสดงเพิ่งมีผลงานภาพยนตร์ให้เราได้ชมกันเรื่องร้องเพลงทุกคนคงรู้ดีว่าเธอร้องได้อย่างดีนะครับผมน้องเพลงนั่นเองจ้า นี่เป็นการนำความสามารถสองอย่างแบบทั้งการแสดงและการร้องมาบวกกันเป็นยังไงบ้าง musical ยากสำหรับหนูไหม
ยากมากเลยค่ะ โดยเฉพาะพี่ๆทุกคนนี่เก่งมาก เป็นเหมือนสิ่งที่แบบทำให้เราแบบต้องทำให้ดีขึ้นนะมันก็เป็นแรงกดดันเหมือนกัน
มันต่างกับร้องเพลงธรรมดายังไง
ต่างนะ เพราะว่าเราต้องแอคไปด้วยไงเราเราไม่เราเองไม่เคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้เลยก็ยากอยู่อะหินอยู่เหมือนกัน
ในเรื่องนี้เป็นลูกสาวมาเฟีย ซึ่งในคืนวันแต่งงานมีโจทย์ของว่าที่สามีเราเนี่ยมาด้วยกันถึงสามคน ยอมเขาไหม
ไม่ยอม
เธอมีวิธีอะไรจะมารับมือโจทย์ถึงสามคน
เกาะคนนี้ไว้ให้แน่นก่อน
<laughs> เอ่อก่อนสามีไว้แน่นก่อนอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วโจทย์น่ากลัวมากเลย
ใช่
อีเนี่ย น่ากลัวมาก
เออเออ
ไม่รู้จะรับมือยังไงนะ
รับไม่ผมว่ารับไม่น่าจะไหวรับไม่น่าจะไหวต้องใช้เอ่อกำลังของหลายๆคนร่วมกันรับมือแน่นอนดูซิว่างานแต่งงานของเธอจะผ่านไปได้หรือเปล่าวิวาห์จะล่มหรือเปล่าเพราะมีอีกหนึ่งคน
ฮะ มีอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นสิ่งที่นุ้ยสงสัยมากๆเลย
ว่า
ไปทำอีท่าไหนถึงท้องฮะ
เดี๋ยวพี่ไปทำให้ดูไหม
ทำเท่าไหร่ก็ไม่ท้องหรอกค่ะอย่างเงี้ย
เอ่อน้องจิ๊บนั่นเองครับผม น้องจิ๊บนี่มีผลงานละครเวทีให้เราติดตามกันตั้งแต่เอ่อสี่แผ่นดินในบทของแม่พลอยอ่าฮะอ่าฮะมาเรื่องนี้มันไม่ไม่พีเรียดละมันเป็น modern ขึ้นมันแตกต่างมันยากขึ้นยังไงหรือว่า
ใช่ ค่ะ ความยากขึ้นคืออย่างแรกเลยท้องโตขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
<laughs>
เรื่องก่อนนู้นแบบท้องแค่ประมาณสองเดือนก็จะแบบนิดๆหน่อยๆใช่ไหมคะ
นี่นี่นี่คุณเล่นเรื่องไหนคุณก็ท้องเหรอเนี่ย ตายตายเก๋ไก๋จังเลย
ชอบท้องค่ะ
ชอบท้องชอบท้อง
ชอบท้อง
ฮะ
เพราะรักเด็กค่ะ
แล้วคุณครูท้องกี่เดือนแล้วฮะเนี่ย
ไม่ท้อง
คุณครูไม่ได้ท้องไม่เกี่ยวกันเนาะ
ไม่ท้องเกี่ยว
คนค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เออ
นั่นแหละค่ะมันแล้วพอมาเรื่องนี้เนี่ยคือด้วยความที่มันเป็นสมัยใหม่ขึ้น
อืม
แล้วอารมณ์ความเกรี้ยวกราดของคนเนี้ยไม่เหมือนกับแม่พลอยเลย
เออ ไม่พลอยก็แค่
ใช่
ค่ะ อ่า
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องที่แล้วเราตกแต่งตามประเพณีถูกไหมคะ
ครับผม
เรื่องนี้ยังไม่ทันแต่งก็ป่องแล้วค่ะ
ครับผมเป็นเด็กสอบเทียบนะครับผม
ใช่ค่ะรีบค่ะรีบ
อ่ารีบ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 เป็นอะไรกับพระเอก
รีบนิดนึง อ่าเป็นอะไรกับพระเอกก็
เป็นเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันทำความ
ใช่ จริงๆแล้วคือเป็นในกลุ่มเราเป็นเพื่อนกันค่ะ
แก๊งกับเป็นเพื่อนกับแก๊งไอ้สามเสียวเนี่ยนะ
ใช่เราเป็นหญิงหนึ่งเดียวในแก๊งสามเสียวเพราะว่าเขาแบบเขาแบบเจ้าชู้กันมากใช่ไหมคะเวลาอยากจะแบบขอเบอร์ใครหรืออะไรเงี้ยจะมีเราเนี่ยแหละเป็นตัวแบบไปติดต่อให้ติดต่อไปติดต่อมาอ้าวปองเอง
ใช่ โอ้โห
เฉยเลย
อาจจะ
อะไรอย่างนี้
เออฮะเออฮะ
แรดว่างั้นเถอะ
อะไรนะ
ใช่ว่าแรดใช่ไหม
อะไรนะคะ
ใช่ว่าแรดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่น้องเอง
และ
น้องเองค่ะ
และไม่ต้องใช้กับเขา เรานี่แหละ โอ้ตาย ยังมีกล้าว่าไปถามว่าแรดหรือเปล่าเราเนี่ยดูตัวเราก่อนดูตัวเราก่อน
ไม่ฉันถามว่าตัวละครเขาว่าแรดหรือเปล่าเว้ยเข้าใจป่ะ
ดู ก่อน
มันลำบากไหมกับไอ้ท้องเนี่ยโอ๊ตเพราะมันต้องเคลื่อนไหวบนเวทีไม่กลัวแบบลูกร่วง
เข้าใจ
ก็ไม่ร่วงค่ะรัดไว้แน่นอย่างดี
โอเคโอเค
ค่ะก็ก็ดีค่ะก็แปลกดีเป็นการแสดงที่แบบมันแปลกใหม่แล้วก็ท้าทายเหมือนกันค่ะ
อืมอืม
เพราะมันต้องมีประสบการณ์อะไรที่เราต้องสังเกตอะไรอีกเยอะเลยสำหรับคนท้องอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ฮอร์โมนพุ่งพล่านเดี๋ยวดีเดี๋ยวหงุดหงิดเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวอะไรเงี้ยมันเยอะมาก
โอ้นะนะนะเป็นแบบว่าผู้หญิงก็ว่าร้ายแล้วผู้หญิงฮอร์โมนเปลี่ยนนี่โคตรร้ายเลยครับคุณครับ
เรื่องนี้
นะฮะและนี่ยิ่งถ้าเมายาคุมยิ่งร้ายครับแก
เออ
เดี๋ยว
ไม่ใช่มีอะไรอยากแกหรือเปล่าวะอ๋อ
ฉันไม่เคยเทคเว้ยเอาจริงๆฉันก็แค่กินธรรมดา
แล้วใช้วิธียังไง
จะบ้าเหรอ
เออนะครับนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในละครเวทีเรื่องนี้ซึ่งเป็นละครเวทีในรูปแบบ musical comedy นะครับผมนี่คือทีมนักแสดงจากวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆครับผม นี่เป็นแค่เสี้ยวเดียวของความสนุกสนานเท่านั้นนะฮะซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามละครเวทีเรื่องนี้ได้เร็วๆนี้นะฮะซึ่งนี่คือผลงานการกำกับแสดงของคุณบอยถกลเกียรติวิรวันนะครับผม ปรบมือครับ คุณอ๊อฟเขารู้ว่าเขาควรจะปรบมือตอนไหนนะฮะนะฮะร่วมกับการกำกับกับผู้กำกับรุ่นใหม่ไฟแรงซึ่งเรียกได้ว่าเป็นมือขวาของคุณบอยเลยก็ได้คุณอ้าสันติต่อวิวัฒน์นะครับผม เริ่มงานกับคุณบอยมาตั้งแต่ตั้งโรงละครเมืองไทยรัชดาเธียเตอร์แห่งนี้นี่แหละแล้วก็เป็นมือขวาของคุณบอยมาโดยตลอดนะครับผมวันนี้คุณบอยติดภารกิจก็เลยอยากจะฝากพวกเราทุกคนนะครับฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์กับละครเวทีเรื่องนี้ด้วยนะครับให้ช่วยบอกต่อถึงความสนุกสนานที่จะได้รับจากละครเวทีเรื่องนี้ครับผม
นะฮะและเราจะเปิดจำหน่ายบัตรที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะฮะ
ครับผมเริ่มเริ่มการแสดงรอบแรกตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะฮะอย่าลืมมาให้กำลังใจพวกเขามารับความสุขเสียงหัวเราะจากพวกเขาที่พร้อมจะมอบให้กับทุกคนที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์แห่งนี้นะครับกับละคร musical comedy เรื่องนี้วันสละโสดกับโจทก์เก่าๆครับผม